สวัสดีทุกคน คือ <coughs> อยากไลฟ์ก็ไลฟ์แบบว่าเหงาก่อนกินข้าวสักสิบนาที ไลฟ์แค่แป๊บเดียวพอ ใช่แล้วมาแค่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าจะกินข้าวแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เหงา ใช่ มาคุยกันแป๊บหนึ่งสักสิบนาที แล้วค่อยแยกย้ายไปพักผ่อนนะฮะ ทำไมมากทมเหรอลูก โนเอ่อนิชาตามไปทีหลังค่ะ เพราะว่า เพราะว่าที่จริงวันนี้แบบจะต้องไปเรียน แต่ว่าส่งเวลาไปแล้วก็เลยไม่ไม่ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยถึงนิชาครับสวัสดีค่ะนิชนสวัสดีครับ กินอะไรกินราเมงค่ะ อร่อยอร่อยเหงาเหมือนกันครับ อืมไปดูเลยนี่ไม่ได้โดดลาแล้ว <laughs> พี่เจนิชนสวัสดีก็อยากถ่ายโอ้ยเผลอพูดชื่อขอโทษ <laughs> หมาไฮรู้สึกว่าตัดหน้ามาแล้วแบบแบลอะมีความแบลชอบมาก อาจจะไว้หน้ามายาวๆ ถ้าแบบขึ้น stage แล้วมันยังเลิศนะ สวัสดีครับทุกคนยังไม่ทันเลยไหมคะสวัสดีจ้ากินข้าวแล้วก็เจ้ายังเจ้า กินข้าวกับคอมเมนต์อร่อยไหมครับ เอองั้นกินไปด้วย อันนี้ไปด้วยแล้วกัน ที่จริงมันไม่ควรกินในห้องซ้อม แต่ว่ามันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่น นิดเดียวนิดเดียวนี่ชุนทำอะไร ค่อยเข้าคนของขวัญนะ กำลังมาคุยกับทุกคนเพราะว่าเหงา ใช่พี่นวันแล้วน่ารักขอบคุณนะ ที่จริงอ่ะ วันนี้จะถ่ายคลิปเต้น จะถ่าย We Go Up ของเบมอน แต่ว่ารู้สึกว่าเต้นแล้วแบบวันนี้ยังยังไม่เข้าอ่ะ ยังไม่โดนเส้นก็เลยแบบไม่เต้นแล้วกัน <laughs> ก็เลยแบบไหนๆก็แต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็มาไลฟ์สักนิดหน่อยที่จะที่ได้ไปเจอนิชาที่เวสเกตนะเอ้ยขอบคุณมากเลยนะ ไว้เจอกัน spoil ไปฟ้าเต้น Hip Change หรอ spoil อะไรอ่ะ อ๋อมาถึง spoil น้องเหรอ ใช่ <laughs> ชื่อชื่ออะไรงานตัวครับสวัสดีนะ มีซ้อมเหรอ ไม่มีค่ะ คือนิชาอยู่คนเดียวนิชาแค่เข้ามาถ่ายคลิป TikTok อุ้ย คือจะ คือแกะออกมาจากถุง แล้วก็เลยเทลงไปในนั้นเลย แต่ว่าไม่ถุงอีกทีหนึ่ง <laughs> รีวิวไปฟ้าได้ Hip Change หน่อย คนหนึ่งบอกให้ไปฟ้ารถเมล์คนหนึ่งบอกดี ก็นี่ไง ก็แบบเด็กมันก็ต้องโตแล้ว ตอนแรกแบบไฟฟ้าแบบมันก็ร้องอย่างเงี้ยใช่ไหมเลยก็เลยบอกว่า เต้นลงสีไฟฟ้า แบบเอาเลย ตอนนั้นไปกินซูชิกัน แล้วก็บอกว่าเอาเลยถ้าเต้นนะ แบบคนทั้งประเทศระเบิดแน่นอน ทุกคนที่รู้จักวงการสี่สิบแปดต้อง โอ้ my god ก็เลย มีข่าวอะไรจะบอกวันเสาร์ที่เลิกงานไม่ได้แล้วไม่เป็นไรมาวันอื่นก็ได้นะ วันอื่นก็ได้ วันที่สองนี้จะขึ้นแสดงบนเวทีด้วยไหม ไม่รู้เขาประกาศหรือยัง ตั้งแต่เจอที่เวสเกก็คิดถึงมาตลอดขอบคุณนะ คือแบบว่าเด็กมันแบบว่าพอไปฟ้าเต้นปุ๊บทุกคน โอ้ my god คือเลิศเลยอ่ะ นี่แหละ เลี้ยงมาให้มันได้อย่างนี้ คิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะ คนวงการนี่นะ พูดอยู่เบื้องหลัง ใช่คือเด็กมันต้องโตแล้ว เอาเลิศเลิศเห็นใบฟ้าชอบร้องไงใบฟ้าร้องเต้นเต้นมาจูมาฮิปเชนใบฟ้าก็ร้องเงี้ยอยู่ทั้งวันอ่ะก็เลย เออเต้นดีละเลิศเลิศเลิศแต่ว่าก็ยังมีความเด็กอยู่นะ แบบว่าน้องไม่ได้เปิดเสื้อไง มีความแบบ เออ ก็ยังเด็กอยู่ก็ก็ชีก็ยังเลิศอยู่อ่ะอือฮึเลิศ กินราเมงคือแบบนิชาชอบกินอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะทุกคน แต่ก่อนอะชอบซูชิเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่ว่าแบบเดี๋ยวนี้เริ่มลังเลแล้วระหว่างซูชิกับราเมงเพราะว่าแบบชอบราเมงมากเฮ้ยไฮโซทักมาจะตอบไงอะแป๊บนึงตอบแชทแป๊บนึงนะ โอเค แต่ก็เลิศเลยล่ะ ใช่ ถ้าเปิดเสื้อพี่ว่าช่องคอมเมนต์แตก <laughs> เออจริงนิชาก็เด็กนิชาว่ายัดโตแล้วนะราเมงได้ซดน้ำใช่ เพราะว่านิชาชอบชอบซดน้ำมาก ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อุ๊ยอ้ายหกหกใส่ตัวนิชานะ ไม่ได้หกในห้องซ้อม อืมไฮโซก็ทักมาอยู่อย่างนั้น น้องอยู่ในพรบห้ามโต <laughs> ที่จริงคือเรียบร้อยไปเลยทารินตอบไวมาก ก็ไม่ก็แค่กดค้างใช่ไหมทุกคนแล้วก็พิมพ์ตอบว่ามีก็ได้แค่นั้นอะไรอย่างนี้ถ้าจะไม่ทันอะไรจะหาคลิปมาเป็น <laughs> ใช่คือก็ที่จริงก็อยากถ่ายคลิปแหละนี่แค่อยากถ่ายคลิปเต้นเยอะมากเลยนะวันเนี้ย มีหลายเพลงเลย ที่จะจะถ่ายบัวลอยไข่หวานด้วยแต่ลองเต้นไปแล้ว สถานที่นี้ยังไม่ค่อยเลิศ ในเวลานี้แสงยังไม่เลิศ ก็เลยแบบ ทุกคนอดไปก่อนนะ อดเอาเนอร์ไม่นำมาแล้วสวยอ่ะพูดถึงอดเอาเนอร์แหมน้อยเนอร์ต้องสู้ด้วยอย่าท้อ อันนี้มารีใช่ปะทุกคนเราดูได้ใหม่นะ คือ ทุกคนต้องว้าวอ่ะ เอ้ยกลัวเต้น <laughs> กลัวเต้นมาก ใช่แต่ว่าชอบถ่ายตรงสวน ร้อนนะสิตอนนี้ <laughs> สักสองคลิปอย่างน้อย อยากดูบัวลอย ไว้ไว้เดี๋ยวหา location สวยๆถ่าย <laughs> แล้วกัน อยากเซลฟี่ด้วยแล้วอ่ะ มาเลย คือเซลฟี่มาได้นะคะ เซลฟี่กับน้องนิชา เลิศเลิศทำชื่อห้องรู้เรื่องที่จริง spoil ไปทุกคนก็รู้แล้วอ่ะ ตัวละครจาก Netflix อ่ะ ทุกคนก็รู้หมดแล้ว ใช่ คือที่จริงเมคอัพมันชัดกว่านี้นะ แต่ว่าไฟมันแบบ ไฟมันไม่ค่อยให้เท่าไหร่ ไม่รอได้ไหมแล้ว <laughs> อาจจะยังเตรียมว้าวแล้วฮะ โอเคได้เลย ไว้มาเจอกันนะ คือแบบพี่ชามีวันละสี่สี่สี่บูธให้เข้าเลย แบบว่ามาหากันได้ ทุกคนต้องมาหานะ คือนี่แค่รออยู่ <laughs> พี่เบิร์นบอกว่าเลิกท่อนเต้นโปรโมทไม่ถูกท่ายาก อืม ก็อาจจะเต้นท่อน อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดนะ เดี๋ยวมันหลุดนะ เดี๋ยวมันหลุด <laughs> ไม่พูดดีกว่า เพลงสุดท้ายของแคทเต็มสิบให้สิบเอ็ดเดือนในใจ อุ้ยขอบคุณมากฮะ ฝากทุกเพลงเลย ของนิชาของซีเต็มทุกเพลง เห็นเซนเตอร์อีกคนบอกว่าถ้ายากมาก จริง แล้วผมไปได้แค่สองวัน มันไม่เป็นไรนะ ก็มาหาเยอะๆเลยสองวัน ไม่ก็มาขอกำลังใจ แล้วก็กลับไปทำงาน แล้วก็มาเอากำลังใจใหม่ แต่สมัครเป็นมามีอะไรแค่ได้เลย มาเลย ได้ไหม มีชุดไทยไหมอืม ไม่ อันนี้ยังไม่รู้อ่ะ นี่แค่ยังไม่รู้ เฮ้ย น้องหมา ไหวใช่ไหม อยู่บูเยอะมาก ไหวฮะ อันนี้คือหนูอยากเจอทุกคนมาก คือ energy บูดบูดอยู่แล้ว ครั้งก่อนแปดปีแอบง่วงนิดนึง <laughs> แต่ว่าครั้งนี้จะไม่ง่วง ทุกคนมาได้เลยนะ นี่แค่จะแบบดีด energy บูดบูดทุกคนต้องมาหาค่ะ โอเคไหม มาเยอะๆเลย เราเจอกันนะมันเล็ก โอเคแค่จะมาเสียในความเป็นเธอ <laughs> ไว้เจอกันมีนะลงเล่มนะ โอเค มีคนถามจากคลิปว่านิชาหมัดหนักไหมครับ ต้องลองอ่ะ ต้องลอง <laughs> เออ ตลกอ่ะ ต้องไปเรียนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ ตั้งใจเรียน ส่วนนิชาไม่เรียน ยอมลาวันศุกร์เพื่อไปถ่ายเซลฟี่ โอเค มาเลย ท่าไหน พรุ่งนี้ได้ไหม มาเดินจิงโจ้ได้เลย รอไม่ไหวแล้ว โอเคเฮ้ย พูดถึงจิงโจ้ จิงโจ้ก็เลิศนะ ทุกคนรอดู คือตื่นเต้นอะ คืองานเยอะมากตอนนี้ ตอนนี้ฉันหลอกจะน่ากลัวหรือน่ารัก นี่ยังไม่รู้ไอ้ trick or treat ใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าจะมีหลอกแฟนคลับคือหลอกไง แห่เหรอ แห่ เออ ทุกคน <coughs> พูดถึงไอ้เนี่ย เอิ่ม ฮาโลวีนอะ คือ คือแบบ อะไรอะ <laughs> แบบนี่ฉันถ่ายรูปน่ากลัวไปเยอะมากนะ คือที่จริงไม่แน่ใจว่าลงรูปเซตนั้นได้หรือยัง แต่แบบว่าเป็นเซตที่อยากลงที่สุดตั้งแต่แบบถ่าย photo set มาแบบชอบมาก แล้วคือเซตนั้นอะ นิชาถ่ายน่ากลัวไปเยอะมากแบบหักคออย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่าทำยิ้มหลอนๆน่ากลัวอย่างเงี้ยหนูนิชาทำน่ากลัวไปเยอะมาก แต่เขาเลือกที่จะเอารูปแหะ เนี่ยนะ ถ่ายน่ากลัวไปเยอะมาก แล้วแบบพอเจออีกทีแบบ เนี่ย หนูทำท่าอากาศพี่ทำท่าโรมาโรมามีท่าด้วยเหรอ ต้องเตรียมพัดมานะ พิซซ่าเพิ่งเข้าสวัสดีเป็นหลอกมันน่ารัก ไปดูเมลเก็บหลอกใน TikTok ดีอันไหนอ่ะ น่ากลัวมาก <laughs> เขาให้ทำท่าน่ากลัวทำไมออกมาน่ารัก แต่แอคน่ารักนะ คือถ่ายน่ากลัวไปเยอะมากคนอื่นน่ากลัวหมดเลย โหโหหน้าตึงๆนี่ค่ะก็ถ่ายไปเยอะมากเนี่ยแล้วเขาบอกว่าน่ากลัวมาก ในเมื่อพี่บอกว่านิชาทำท่านั้นน่ากลัวทำไมพี่ถึงเอา แฮะ มา อ่ะน้องนิชาไงคะอ่ะกำลังทำงานอยู่เดือดฟ้าไปมาทักทายแจ้ เฮ้ยหวัดดี สวัสดีฮะทีมงานได้จัดเสร็จแล้ว พี่เชื่อทำทางจะกินคืออะไรอ่ะ กินข้าวยังยังเลยกำลังจะกิน ติดแบนไหมเนี่ย เออ เก่งกันได้ลงคอ <laughs> แต่ว่าดิฉันชอบเซตนี้มากเลยอยากเห็นมากๆอ่ะแล้วก็อยากลงรูปที่ถ่ายแล้ว อืม อืมอร่อยมาก อืม สิบนาทีแล้วอ่ะ ให้อีกห้านาทีแล้วกันนะอีกห้านาที <laughs> ทีนี้โดนทีมงานแกงโดนตลอดปี <laughs> น่าเกินไปคนจะไม่ซื้อเอานะ ไม่มันไม่ใช่การซื้อทุกคน มันคือการ เข้าไปเล่นบูธ เราได้ photo set แบบสุ่มแถม แต่มันฮาโลวีนมันก็ต้องน่ากลัวไง ตายังไม่หายเลยอะทายาทุกวันอะต้องเจาะแน่เลยแต่ว่าแบบคงต้องเจาะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าเจาะแล้วไปถ่าย เอ็ม วี ตาอาจจะบวมแล้วก็อาจจะต้องปิดตา ทำไมกันแล้วฉันก็เป็นนี่ได้ปากนกกระจอกเทศอะ ดูนะคือแบบว่า เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายไม่รู้จะกินหมดไหมนะเยอะอยู่นะหมดอยู่แล้วนิชาเนี่ย กินสิ่งนี้นะได้ภายในแบบห้าถึงสิบนาทีสามารถหมดได้เลยอะ ฝั่งที่จะมีใครเอาเลยหมดแล้วกลับบ้านไหมลูก ไม่นะ <laughs> ไม่กล้าเข้าเลยครับกลัวโดน อ๋อกลัวโดนตก <laughs> โอเคได้เลย ที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำโอ้ยตั้งแต่ต้มยำก็น่ากินไปจนสลัดอืม ขอโทษเธอที่มีหนวดไหมครับไม่มี <laughs> พี่ชอบฟังเพลงของเอชอีอยู่แล้วเลยดีใจมากที่มีชาในเพลงจิงโจ้ขอบคุณนะฝากด้วยฝากด้วยบอกเลยว่าดี อย่างั้นอย่าเพิ่งเจาะไหมยังยังยังไม่เจาะยังไม่เจาะ แต่แค่ชอบใช้ฟิลเตอร์หนวดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะเอออยากเปลี่ยนโปรไฟล์ TikTok กับทุกคนเอาเป็นรูปอะไรดี รูปที่แค่ใส่หนวดไหม ล็อกกี้สบายดีไหมล็อกกี้แก่แล้วว่าพูดถึงล็อกกี้แล้วเศร้าว่ะล็อกกี้แบบแก่แล้วว่ะล็อกกี้แบบหายใจแฮกๆเหนื่อยแล้วว่ะอืม แบบไปหาล็อกกี้มาก็แบบไม่กล้าถ่ายให้ทุกคนลงเพราะว่าล็อกกี้แบบ เริ่มไม่สบายแล้วก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้เอามาลงทั้งที่แบบไปหามาแล้วนะแต่ว่าแบบ ล็อกกี้ล็อกกี้แก่แล้ว เอาเอาหนวดน้อยของพ่อ เดี๋ยวนะที่สายพานกินอะไรไหมกินกินกินอยากกินอยากกิน ชาตินี้ชายชุดปฏิทินครับโอ้ปฏิทินตอนเห็นชุดครั้งแรกแบบอุ๊ยทำไมมันอลังการขนาดนี้ แบบสวยมากแบบว่าแล้ววันนั้นอ่ะนิชาก็แต่งหน้าเองมาใช่ปะเพราะว่าลืมลงแล้วแบบก็ให้พี่ช่างทัชอัพให้ก็แบบก็สวยนะวันนั้นอ่ะ แล้วมันเลิศเลยล่ะ พี่หนูดูเป็นแค่ดี แล้วทำไมพี่คนนั้นยังไม่อัพฟิกนิชาจะอยู่ยังไง อัพให้หน่อยได้ไหม นิชารออยู่ คือทุกคน พี่ไปทำงานแล้วนะบ๊ายบายเจอกันวันศุกร์โอเค เจอกันวันศุกร์ฮะบ๊ายบาย ทุกคนเตรียมตัวมาเจอกันนะเพราะว่านิชาอยากเจอทุกคนมากคือใส่ชุดอะไรบ้างนะ ให้ขอกำลังใจอ่านหนังสือซับหน่อย สู้ๆนะคือ รู้แหละว่ามันยากเพราะนิชาก็ทำไม่ได้แต่ว่า สวดมนต์เข้าวัดทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเราได้ ได้กลับมาเป็นคนเหงาอีกสองหนึ่งหนึ่งถึงสองนาทีฟิกต่อชีวิตสินะ ศิลปินขอเติมฟิกแย่เจ้าของฟิกอาจจะเรียนอยู่ นิชาเติมเกมไหม นิชาแบบ แบบไหนใช่ใช่หรอไม่ค่อยได้ตามแล้วอะ แต่เองเลยไม่ได้ นี่อ่านอะไรอะเดนดาวคืออะไรไม่ได้อ่านอะ ตอบเวลาได้ไหมโอ้ยตอบมาห้านาทีแล้วนะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ใครที่อยากเจอนิชาก็มาที่งานฮาโลวีนนะทุกคน เตรียมมาเจอกันเพราะว่าบูธเยอะมาก เข้ามาหากันด้วย เธอเจ้าของไม่ว่างแล้วไม่ได้สนใจเข้าบ้านผีเบียร์เคไหมอยากเข้านะ <laughs> งานทุกคนทุกคนอย่าลืมมาเจอกันนะโอเคไหม นิชาจะต้องตกคนให้ได้เพิ่มจากงานนั้น กำลังใจวันวันนี้งานเยอะก่อนไปสู้ๆนะทำได้แน่นอน สู้ๆทำได้อยู่แล้วแบบว่าเรารีบทำให้เสร็จใช่ปะเราก็จะว่างเราก็ไปกินของอร่อยแล้วก็เตรียมตัวมาเจอนิชาแล้วก็จะยี่มีความสุข พี่แถบไปดินเอามาลงไอจีเฟซบุ๊กได้ไหม ไม่ได้ถ่ายแบบเป็นรูปไว้อะแค่วิดีโอเดี๋ยวเอามาลงเล่นๆละกัน เสร็จห้าไม่ได้ already ใช่มาแล้วนะเที่ยวชมบรรยากาศไหมมาของญี่ปุ่นเลยอ่ะคนโดนตกอยู่แล้วโดนตกตลอดไป มาหากันด้วยนะเข้าใจไหม ไม่อยากเปิดเทอมเลยสู้ๆทุกคนต้องไปแล้วนะขอไปกินราเมงก่อนหิว เฮ้ยขอบคุณของขวัญนะ มาเจอกันไว้เจอกันฮาโลวีนนะ ที่ร่างกายเป็นอะไรปิดเนี่ยอยากทำงาน <laughs> โอเคไม่ต้องรอตกเพราะแค่นี้ก็ขึ้นไปแล้วครับโอเคไว้เจอกันนะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย